สวัสดีครับ ผมเบิ้มเดชพันธ์นาบุญสินพลจาก TorqueChannel นะครับผมวันนี้เราได้มีโอกาสมาทดลองขับจริงเจ้า Hyundai STARIA นะครับผมรถตู้อเนกประสงค์ขนาด สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับผมซึ่งมีหน้าตาและรูปโฉมที่ค่อนข้างแตกต่างจากรถตู้ทั่วไปนะครับด้วยการออกแบบดีไซน์ที่ค่อนข้างดูล้ำสมัย แล้วก็ดูมีเอกลักษณ์เป็นส่วนตัวมากนะครับผมสำหรับเจ้า Hyundai STARIA นะครับ โดยรุ่นนี้ทาง Hyundai นะครับผมทำออกมาเพื่อเป็นการเพิ่มตลาดกลุ่มรถ ตู้พรีเมียมนะครับที่จะอยู่เหนือกว่า Hyundai H-1 นะครับผมในเรื่องของรูปลักษณ์และในเรื่องของความสะดวกสบายและออปชันนะครับผมที่โดดเด่นมากกว่านะครับผมตัว Hyundai H-1 นะครับผม โดยในรุ่นนี้ของ Hyundai STARIA นะครับผมจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของระบบอำนวยความสะดวกแล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับที่ถูก ยกมาใส่มากมายเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive ก็ดีนะครับผมหรือพวกระบบช่วยเหลือความปลอดภัยต่างๆนะครับ Lane Keeping หรือระบบช่วยเตือนและเบรกฉุกเฉินเวลาถอยจอดนะครับผมรวมถึงประตูสไลด์ก็ดีนะครับผม แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของช่วงล่างที่ถูกปรับเปลี่ยนให้มีความนุ่มนวลแล้วก็ สามารถ support การนั่งโดยสารได้ดียิ่งกว่าในตัว H-1 นะครับผมแล้วรวมไปถึงเครื่องยนต์ชุดใหม่ที่มีการตอบสนองเรื่องพละกำลังและการขับขี่และความประหยัดน้ำมันที่มากขึ้นกว่าเดิมครับผมซึ่งเจ้า Hyundai STARIA ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาทดลองขับระยะทางประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย กิโลนะครับผมจากกรุงเทพสู่ราชบุรีแล้วก็มุ่งสู่กาญจนบุรีแล้วกลับสู่กรุงเทพนะครับผมซึ่งในเส้นทางก็มีการขับขี่หลากหลายรูปแบบทั้งแบบถนนปกติถนน ตามคดเคี้ยวตามภูเขานะครับซึ่งได้เห็นสมรรถนะต่างๆของรถยนต์คันนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่า Hyundai STARIA เนี่ยมีการขับขี่ที่เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวมาพบกันครับ ในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกของเจ้า Hyundai STARIA นะครับผมมีการดีไซน์แบบใหม่ทั้งหมดเมื่อเทียบกับตัวเก่าอย่าง H-1 นะครับผมโดยมีรูปโฉมที่เป็นโค้งมนนะครับผมแล้วก็ดูล้ำสมัยนะครับผมซึ่งมีความล้ำหน้าอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟ Daytime Running Light ซึ่งเป็นแนวยาว นอกจากนี้นะครับที่โดดเด่นที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คือกระจังหน้าที่เป็นแบบรูขนาดใหญ่นะครับผมซึ่งใช้ในการระบายความร้อนให้กับระบบหม้อน้ำหรือระบบเบรกนอกจากนี้นะครับผมส่วนไฟหน้าเนี่ยจะอยู่ที่มุมด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นไฟขนาดใหญ่ซึ่งจะมีรวมทั้งไฟเลี้ยวไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงนะครับอยู่ตรงนี้ทั้งหมดก็ซึ่งถือว่ามีการออกแบบดีไซน์ที่รถที่ค่อนข้าง แตกต่างแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวทีเดียวนะครับนอกจากนี้ Hyundai STARIA ยังมาพร้อมกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในการขับขี่นะครับผมโดยราคาค่าตัวของเจ้า Hyundai STARIA นะครับผมจะมีหมด สอง รุ่นนะครับโดยรุ่น S เนี่ยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมส่วนในรุ่นตัวท็อป SEL นะครับผมจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมซึ่งมีส่วนต่างอยู่ประมาณ สองถึงสาม แสนนะครับผมสิ่งที่แตกต่างกันก็อยู่ในเรื่องของระบบ Adaptive หรือระบบช่วยเหลือการขับขี่ทั้งหลายนะครับผมรวมถึงเรื่องล้อนะครับผมซึ่งในตัวล่างเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับส่วน ตัวท็อปเนี่ยล้อจะอยู่ที่ สิบแปด นิ้ว นอกจากนั้นส่วนที่แตกต่างก็คงเป็นเรื่องของไฟท้าย ในตัวธรรมดาเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบปกติ แอล อี ดี ธรรมดา ส่วนในตัวท็อปจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Panoramic Pixel นะครับผม ซึ่งมีลวดลายเหมือนตัวเกมในเกม Tetris นะครับผม ซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ ส่วนประตูจะเป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับผม โดยมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ที่บริเวณข้างประตูนะครับผม รวมถึงสามารถสั่งงานได้ผ่านบริเวณเหนือศีรษะของผู้โดยสารตอนหน้านะครับผม ซึ่งอยู่บริเวณกลางตรงไฟตรงเพดาน ซึ่งเพิ่มความสะดวกในการสั่งงานในการเปิดปิดประตูได้เป็นอย่างดีครับ นอกจากนี้อีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจก็คือระบบช่วยเมื่อมีรถมาจากข้างหลังนะครับผม เมื่อระบบตรวจจับได้เนี่ยผู้โดยสารด้านในก็ไม่สามารถจะเปิดประตูได้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกันผู้โดยสารลงรถแล้วไม่ได้มองจากด้านหลังแล้วเกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยที่น่าสนใจจริงๆสำหรับเจ้า Hyundai STARIA นะครับ ซึ่งซึ่งก็มีมาให้อยู่ในรถคันนี้นะครับผมนอกจากนี้ระบบ Adaptive ของมันยังเป็นที่น่าสนใจคือสามารถใช้งานตั้งแต่ Go and Run นะครับ คือตั้งแต่ศูนย์นะครับผม ไปถึงความเร็วสูงสุดของมันนะครับผม เมื่อแต่มีข้อแม้ว่าถ้าเกิดเมื่อเวลารถไปจอด ตามหลังนะครับผมเมื่อระบบลงถึงศูนย์เนี่ยถ้ารถจอดอยู่นิ่งประมาณสามวินาทีนะครับผมแล้วยังไม่มีการเคลื่อนที่เนี่ยระบบก็จะตัดออกเราต้องกดคันเร่งเป็นการช่วยเปิดระบบนะครับเวลาเพื่อให้ระบบทำงานรันต่อโดยไม่ต้องไปกดปุ่มอะไรเพิ่มนะครับผมก็ถือว่ามีความสะดวกสบายแล้วก็คมครันในเรื่องความปลอดภัยซึ่งก็มีความน่าสนใจแล้วก็ดูลงตัวเลยทีเดียวนะครับผมส่วนในเรื่องของขุมพลังนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับผมเครื่องยนต์ดีเซล common rail เทอร์โบนะครับขนาด สองจุดสอง ลิตรนะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้ากับแรงบิด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตรทำงานควบคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดพร้อมมีระบบ Paddle Shift หลังพวงมาลัยด้วยนะครับผมซึ่งให้การตอบสนองในการขับขี่ได้หลากหลายรูปแบบโดยมีโหมดการขับขี่ให้เลือกอยู่ สาม รูปแบบเป็น Eco นะครับเพื่อในโหมดประหยัดประหยัดนะครับผมแล้วก็ Normal ซึ่ง adjust ความเร็วตามที่ผู้ขับขับนะครับผมแล้วสุดท้ายก็เป็นโหมดสปอร์ตนะครับผมซึ่งจะช่วยดึงรอบทำให้การทำงานของเครื่องยนต์หรือ boost เนี่ยติดไวขึ้นนะครับผมทำให้ตัวรถมีกระฉับกระเฉงและดูตอบสนองการขับขี่ได้ดีเหมาะเวลาเร่งแซงนะซึ่งถือว่าทำงานได้อย่างลงตัวซึ่งอีกหนึ่งจุดเด่นที่โดดเด่นนะครับเพราะผมก็คือการทำงานของเกียร์แปดสปีดเนี่ยค่อนข้าง smooth เลยทีเดียวครับให้เห็นรอยต่อของเกียร์ทำให้เวลาอัดเร่งในช่วงของรอบต้นรอบกลางรอบปลายเนี่ยค่อนข้างไหลลื่นแล้วก็ดูไม่ติดขัดนะครับผมและสามารถทำความเร็วได้ค่อนข้างดีในรอบปลายเลยทีเดียวนะครับในส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างของเจ้า Hyundai STARIA นะครับผมมีการปรับเปลี่ยนใหม่เมื่อเทียบกับในตัวเก่าอย่าง H-1 นะครับโดยช่วงล่างล้านหลังเป็นแบบเปลี่ยนเป็นแบบ four link นะครับผมทำให้ตัวรถเนี่ยมีความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ผู้โดยสารนั่งแล้วรู้สึกไม่อึดอัดแล้วก็ให้ความสะดวกสบายในการนั่งได้เป็นอย่างดีนะครับผมพร้อมด้วยอรรถประโยชน์ต่างๆนะครับภายในห้องโดยสารซึ่งค่อนข้างมีอย่างมากมายนะครับผมไม่ว่าเป็นม่านบังแดดในด้านหน้าด้านหลังและดีไซน์การออกแบบของหน้าต่างขนาดใหญ่นะครับแบบ panoramic นะครับผมทำให้ผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารนั่งด้านหลังเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดทำให้รู้สึกโปร่งโล่งซึ่งเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเจ้า Hyundai STARIA นะครับอีกหนึ่งความน่าสนใจใน Hyundai STARIA นะครับเมื่อกุญแจอยู่ที่ตัวผู้ ผู้ถือนะครับผมและอยู่ด้านใกล้กับประตูแล้วเดินถอยออกนะครับผมประตูก็จะปิดเองอัดให้อัตโนมัตินะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งความ สะดวกสบายที่มีให้ใน Hyundai STARIA นะครับผมถือว่าทำออกแบบมาได้อย่างดูลงตัวแล้วก็ดูน่าสนใจเลยทีเดียวครับในส่วนของภายในของเจ้า Hyundai STARIA นะครับผมจะเป็นที่นั่งทั้งหมดสี่แถวนะครับผมโดยแบ่งเป็นแถวสองแถวสามแถวสี่นะครับผมซึ่งการนั่งในที่แถวที่สองและแถวที่สามเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับผมพื้นที่เหนือศีรษะและรวมถึง legroom เนี่ยมีเพิ่มมีพื้นที่มากเพียงพอนะครับผมกับการนั่งได้อย่างสบายโดยถึงตัวเบาะนะครับผมจะสามารถปรับเอนได้อีกต่างหากนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า Hyundai STARIA นะครับผมแต่จะมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าแถวที่สี่เนี่ยเมื่อเราเลื่อนแถวที่สองแถวที่สามเนี่ยแถวที่สี่เนี่ยตรงบริเวณ legroom เนี่ยแทบไม่เหลือที่แล้วนะครับผมการที่จะให้ผู้ใหญ่เข้าไปนั่งในคงเป็นไปไม่ได้ครับผมอาจจะได้แค่เด็กตัวเล็กๆหรืออาจจะวางสัมภาระซะมากกว่าน่าจะเป็นข้อเสียหนึ่งของรถสิบเอ็ดที่นั่งทั้งหมดที่มีอยู่ในประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าแถวที่สี่ส่วนมากจะใช้งานจริงไม่ได้นะครับผมแต่มามาทำเป็น วี ไอ พี เป็นรถแบบเจ็ดที่นั่งนะครับผมก็ทำให้มีความสะดวกสบายแล้วก็ มีพื้นที่ใช้สอยที่ดูเหมาะสมมากกว่านะครับผมแต่ด้วยที่ทางฮุนไดหรือค่ายอื่นๆไม่สามารถเอารถมาทำเป็นเจ็ดที่นั่งได้เลยเนี่ยก็เพราะว่าด้วยเรื่องภาษีนะครับผมรถสิบเอ็ดที่นั่งเนี่ยสามารถทำภาษีหรือราคาได้ดีกว่ารถเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะครับผมก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้รถส่วนใหญ่ที่เป็นรถสิบเอ็ดที่นั่งที่เข้ามาเนี่ยเพื่อ ให้ภาษีถูกลงนะครับผมในการทดสอบเจ้า Hyundai STARIA นะครับผมก็ถือว่ามีความโดดเด่นกว่าในตัว H-1 รุ่นเก่าเยอะค่อนข้างสมมากพอสมควรนะครับผมโดยเฉพาะในเรื่องของช่วงล่างนะครับผมที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งหมดนะครับผมส่งผลทำให้ผู้โดยสารด้านหลังอ่ะแล้วความนุ่มนวลในการขับขี่เนี่ยค่อนข้างมีมากนะครับผมทำให้เวลาวิ่งระยะทางไกลๆนะครับผมสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็ไม่มีอาการบ่นนะครับผมจากอาการ สั่นสะเทือนของช่วงล่างที่ขึ้นมาสู่ตัวรถนะครับผมถือว่าให้ความนุ่มนวลที่มากกว่าตัวในรุ่น H-1 ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมส่วนในการที่เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับผมซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับผม common rail ขนาด สองจุดสอง ลิตรนะครับเทอร์โบนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้ากับแรงบิด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด นิวตันเมตรเนี่ยที่ทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดนะครับผมซึ่งให้การตอบสนองในการขับขี่ได้หลากหลายรูปแบบนะครับผมทั้งในเรื่องของความประหยัดก็ดี หรือในเรื่องของอัตราเร่งแซงนะครับผมก็ถือว่าสอดคล้องและลงตัวนะครับผมนอกจากนี้ครับในส่วนของคอนโซลก็มีการดีไซน์รูปแบบออกมาค่อนข้างล้ำสมัยเลยทีเดียวนะครับโดยมีหน้าจอแสดงผลนะครับผมขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับผมอยู่ตรงด้านหน้านี้นะครับผมแสดงผลเป็นดิจิตอลนะครับผมรวมถึงระบบการควบคุมความปลอดภัยต่างๆนะครับซึ่งจะแสดงโชว์อยู่ตรงจอกลางนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับผมแบบแปรผันรวมถึง Lane Keeping นะครับผมก็มีมาให้อย่างครบครันนะครับผมในรุ่นนี้ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของระบบช่วยเหลือเวลาถอยหลังนะครับผมถ้ามีรถมาจากด้านหลังก็จะมีระบบเตือนนะครับผมพร้อมกับช่วยเบรกมาให้อีกด้วยนะครับผมก็จึงถือว่ามีความปลอดภัยค่อนข้างครบครัน นอกจากนี้หนึ่งจุดสำคัญนะครับผมเวลาลงจากรถถ้าเกิดมีรถมาจากด้านหลังนะครับ ประตูก็จะไม่สามารถเปิดได้นะครับ เพื่อเป็นการ safety ผู้โดยสารเวลาลงจากรถแล้วไม่ได้ดูด้านหลังนะครับผมก็ถือว่ามี มาให้อย่างครบครันเลยนะครับ ในเรื่องของความสะดวกสบายและความประโยชน์ใช้สอยครบครันเลยทีเดียวครับ ส่วนในตรงกลางนะครับ ผมเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วแบบทัชสกรีนนะครับ ผมรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับผมในส่วนของระบบแอร์นะครับ ผมเป็นไม่ใช่แบบ Duo นะครับผมแต่ก็มีการดีไซน์ออกมาให้ใช้งานได้อย่างง่ายนะครับผมแล้วก็มีการแยกแอร์หลังนะครับ ผมไว้ต่างหากนะครับ ในส่วนด้านบนของเพดานนะครับผมซึ่งจะมีการปุ่มควบคุมต่างหากนะครับ ของชุดแอร์ด้านหลังนะครับ ก็มีมาให้อย่างครบครันเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของเจ้า Staria ก็คือการออกแบบดีไซน์ภายในนะครับ ผมให้มีความโปร่งโล่งนะครับ ผมด้วยการมีกระจกบานใหญ่นะครับ ผมค่อนข้างมากนะครับ ผมทำให้ผู้โดยสารนั่งแล้วไม่รู้สึกไม่อึดอัดนะครับ ผมพร้อมกับมีพื้นที่เหนือศีรษะและ legroom นะครับให้ใช้งานค่อนข้างมากนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งและเป็นจุดที่โดดเด่นของเจ้า Staria นะครับผม ส่วนอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของระบบเบรกนะครับเมื่อเทียบกับ H-1 แล้วเนี่ยครับผมในตัวของ Staria นะครับผมให้การตอบสนองเบรกได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งใน H-1 อาจจะมีการเหมือนเบรกไม่ค่อยอยู่นักครับผมแต่ในตัว Staria เนี่ยเบรกค่อนข้างมั่นใจขึ้นกว่าเดิมพอสมควรเลยทีเดียวครับผม อีกหนึ่งลูกเล่นนะครับผมที่มีในเจ้า Hyundai Staria นะครับผมเมื่อเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวานะครับผมบริเวณที่หน้าจอด้านหน้านี่นะครับผมก็แสดงผลเป็นมุมมองของกระจกมองข้างนะครับผม อย่างนี้นะครับผมด้านซ้ายก็จะขึ้นโชว์อย่างนี้นะครับผม ด้านด้านขวาก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นลูกเล่นที่น่าสนใจนะครับผมช่วยช่วยเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนะครับผม นอกจากนี้นะครับผมโดยเจ้า Hyundai Staria นะครับมีโหมดการขับขี่ถึงสามรูปแบบนะครับผมซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้ที่ปุ่มพวงมาลัยนี้นะครับผม ซึ่งมีโหมดให้เลือกเป็น Eco นะครับผม Sport นะครับผม Normal นะครับผมซึ่งในแต่ละโหมดเนี่ยเมื่อใช้เนี่ยครับผมก็จะมีการปรับเปลี่ยนที่บริเวณหน้าจอเป็นสีต่างๆ ตามความเหมาะสมไม่ว่าสีแดงหรือสีฟ้านะครับผมแล้วในส่วนของโหมดสปอร์ตเนี่ยทำให้รอบเครื่องเนี่ยมีการ response อ่าขึ้นมาสูงขึ้นนะครับผมเพื่อให้เทอร์โบสามารถทำงานได้รวดเร็วกว่าเดิมนะครับผมนอกจากนี้ยังควบคุมผ่าน Paddle Shift บนหลังพวงมาลัยนะครับผมซึ่งให้การตอบสนองที่ค่อนข้างดีเลยครับผม ซึ่งทำงานควบคู่กับเกียร์ แปด สปีดเนี่ยได้อย่างลงตัวมากยิ่งขึ้นในเวลาเร่งแซงหรือเวลาที่ต้องการเรียกความเร็วขึ้นมาอย่างกระทันหันนะครับผมก็ถือว่าเป็นการทำออกมาที่ตอบโจทย์การขับขี่ที่ค่อนข้างเหมาะสมเลยทีเดียวครับผม จากการที่เราได้ลองขับของเจ้า Hyundai Staria นะครับถือว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของช่วงล่างแล้วก็ระบบสมรรถนะและรวมถึงออปชั่นความปลอดภัยที่ค่อนข้างเยอะกว่าในรุ่นก่อนค่อนข้างมากรวมถึงประสิทธิภาพนะครับผมในการขับขี่ที่มีการใช้งานได้ค่อนข้างตอบสนองการขับขี่ได้หลากหลายรูปแบบนะครับรวมถึงออปชั่นต่างๆที่เพิ่มขึ้นเนี่ยถือว่าดูคุ้มค่าเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Hyundai Staria ซึ่งถือว่ามีความน่าสนใจทีเดียวสำหรับรถตู้อเนกประสงค์ขนาดสิบเอ็ดที่นั่งนะครับที่มีอยู่ในบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นรถที่ดูคุ้มค่าแล้วก็ดูครบครันทีเดียวนะครับตลอดเส้นทางกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลจากกรุงเทพสู่กาญจนบุรีเนี่ย ในหลากหลายสถานการณ์นะครับผมเจ้า Hyundai STARIA ก็สร้างความพึงพอใจให้กับผู้ขับขี่และเราได้เป็นอย่างดีนะครับ รวมถึงความเงียบของภายในห้องโดยสารที่ถือว่ามีมากขึ้น แล้วก็รวมถึงความนุ่มนวลของช่วงล่างที่แบบบอกได้เลยว่าแตกต่างจาก H-1 อย่างเห็นได้ชัดนะครับ น่าจะทำให้เจ้า Hyundai STARIA เนี่ยเป็นรถที่สมบูรณ์แบบในการเป็นรถตู้อเนกประสงค์อย่างแท้จริงนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมให้ทีมงาน TorqueChannel ด้วยแล้วกันนะครับผม แล้วก็ลองมาดูนะครับว่าคราวหน้าจะมีรถอะไรมารีวิวให้เพื่อนได้ชมกันอีกนะครับผมไว้พบกันครับ